สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube DO MUAY ครับ ผมบีมรีพอร์ตครับพาคุณผู้ชมมาเกาะติดบรรยากาศหลังชั่งครับ ดูว่านักชกไทยของเราเนี่ยนะฮะทั้ง 3 คู่ครับ 3 รายครับ หลังชั่งนี่เป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวได้รับชมกันในคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็ในศึก ONE Fight Night 27 ครับ จะทำการแข่งขันในเช้าวันเสาร์ที่ 11 มกราคมนี้ครับ ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ เริ่มคู่แรกเนี่ยก็ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะครับคุณผู้ชมครับ มีทั้งสิ้นนี่ 10 คู่นะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำหนักมีหลายคู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเจาะเฉพาะคู่ของนักชกไทยครับ ก็ประเดิมเริ่มแต่คู่ของเสือแบล็คทอพราน 49 ครับ จะทำการแข่งขันกับทางด้านของดิมิทรีคอฟตุนครับนักชกจากรัสเซียนะครับ ก็ต่อยกันในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดน้ำหนักไม่เกิน 145 ปอนด์นะครับ แล้วก็จะข้ามไปที่คู่ 4 ครับ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทอีกคู่หนึ่งนะครับนักชกจากไทยเราครับแรมโบ้เล็กชอจรบุญครับนักชกจากไทยเราครับ เจอกับพายแฮมกิรตินะฮะเจอกับนักชกจากอิหร่านนะครับแล้วก็ไปรองคู่เอกเลยครับคู่ 9 เจ้าเขียวกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับจะเจอกับนักชกกำปั้นหนักจากบราซิลครับนั่นคือจอห์นนิลิเคอร์นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ3คู่นักชกไทยเรามีใคร ไม่ผ่านการชั่งน้ำหนักบ้าง ตรวจค่าน้ำไม่ผ่านอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวจะได้รับทราบนะครับแล้วก็ได้ดูในส่วนของตัวเนื้อตัวนะครับแล้วก็ผลการชั่งกันไปนะฮะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ผลการชั่งน้ำหนักนะครับของคู่เสือแบล็กก่อนนะครับไปเริ่มที่ คู่ของดิมิทรีคู่นักชกอย่างดิมิทรีคอปตุนครับ
Dimitri Kovtun.
เป็นการเดี๋ยวดูตั้งแต่ เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในการชั่งน้ำหนักนะครับ
Next to test, Dimitri Kovtun.
เป็นภาพบรรยากาศ official จากทาง ONE Championship นะครับ นำมาให้เห็นในส่วนของตัวบรรยากาศการ ชั่งน้ำหนักนะฮะของศึก ONE Fight Night 27 นะครับ และเดี๋ยวในส่วนของตัวพรุ่งนี้ฮะช่วงเที่ยงครึ่งเนี่ย อาจจะมีการ face off นะครับนักชกเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้มีการสอบน้ำหนักก่อน การสอบน้ำหนักจะเริ่มตั้งแต่เวลา 17นาฬิกาครับถึง 20นาฬิกา3ชั่วโมงฮะ ดิมิทรีครอบตุนครับก็
1.0074. 074 for Dimitri. He passes hydration.
ตรวจค่าน้ำผ่านเรียบร้อยครับ ขึ้นเหยียบตาชั่งครับ อันนี้ ดูว่าชั่งได้เท่าไหร่ครับ
144.75 pounds. He makes weight.
มาได้ที่ 144.75 ปอนด์ครับผ่านนะฮะทางด้านของ ดิมิทรีคอปตุนนะครับก็ถือว่าแหมวันนี้มา ดีมากๆนะฮะในเรื่องของการทำน้ำหนักนะครับค่าน้ำผ่านนะครับแล้วก็ น้ำหนักก็ผ่านนะครับวันนี้ไปดูที่เสือแบล็กกันบ้างครับดูว่าเสือแบล็กนี่เนื้อตัวแล้ว ก็
Next to test, Saul Black.
ชั่งเป็น อย่างไรบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ผมไปสัมภาษณ์ที่โรงแรมครับ สีหน้าก็ดู ยังดูว่ามีกังวลอยู่บ้างครับเพราะว่า2ไฟที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะ เป็นที่ทราบกันดีครับเรื่องผลการแข่งขัน ไม่เป็นไปดั่งใจหวังนะฮะแพ้มา2ไฟติดครับ เชื่อว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยค่าน้ำผ่านครับ
1.0053.
เสือแบล็คก็น่าจะมั่นใจครับเพราะว่าเขาบอกว่านักชกรายนี้จากรัสเซียอย่างดิมิทรีเนี่ยน่าจะกำปั้นไม่หนักเท่ากุหลาบดำว่าอย่างนั้นนะฮะ
053 for Soul Black, he passes hydration.
ค่าน้ำผ่านแล้วครับ ดูที่ผลการชั่งน้ำหนักของเสือแบล็กกันบ้างครับ เนื้อตัวนี้ถือว่าดีเลยครับไฟนี้ก็มาเก็บตัว ฟิตซ้อมครับอยู่ที่ค่ายซูเปอร์บอลนะครับ
144.75 pounds, he makes weight.
โอ้โห ชั่งได้เท่ากันเป๊ะเลยครับ 144.75 ปอนด์นะครับแม่เป็นคู่แมตช์ที่ลงตัวมากๆครับสำหรับคู่นี้นะฮะทางด้านคู่ของ เสือแบล็กกับ ดิมิทรีครอบทุนนะครับก็ แม่ชั่งได้ค่าน้ำผ่านเหมือนกันนะครับน้ำหนักก็ชั่งได้เท่ากันคือ 144.75 ปอนด์นะครับผมแม่ก็อีกหน้าเป็นอีกคู่ที่ น่าลุ้นครับหลายคนก็เดี๋ยวรอเชียร์นะฮะว่าทางด้านของเสือแบล็กเนี่ยจะสามารถแจ้งเกิดได้หรือไม่นะครับเพราะว่า แหมแพ้มาต่อเนื่องเนาะสภาพจิตใจมันก็อาจจะ ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะย้อนกลับไปเนี่ยในส่วนตัวไฟที่แกแพ้เนี่ยนะครับก็แพ้ให้กับเคียมรานาบาตินะฮะแพ้น็อกยกที่1นะครับแล้วก็มีแพ้ให้กับ กุหลาบดำสจเป๊กอุทัยครับเป็นการแพ้น็อกยกที่3ครับนี่2ไฟติดนะที่เสือแบล็กเนี่ยพ่ายแพ้มาต่อเนื่องครับขณะที่คู่ชกอย่างดิมิทรีครอบตุนครับ ประเดิมไฟแรกค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ครับเอาชนะคะแนนเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับยอดมวยของไทยเราไปได้นะครับในการชนะคะแนนนะครับก่อนที่ไฟล่าสุดเนี่ยนะฮะจะไป โดน แชมป์ Road to ONE ซีซั่น2อย่างเจ้านนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2นะฮะก็ถือว่าสถิติ2ครั้งชนะ1แพ้ชนะ1แพ้1นะ50-50 อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นนักชกที่ หน่วยก้านดีคนหนึ่งนะครับมีความคล่องตัวแต่ว่า ความหนักผมมองว่าก็อาจจะยังไม่เท่ากุหลาบดำหรือไม่อย่างไรก็เดี๋ยวรอดูนะซ้อมอยู่ที่ค่าย12พี่น้องนะฮะสำหรับดิมิทรีครอบตุนรายนี้นะครับไปต่อกันที่ อีกหนึ่งคู่ของไทยเรานะครับผมนักชกหน้าหล่อนะฮะจากชัยภูมินะครับผมก็ชื่อนี่เหมือนผมเลยนะฮะชื่อเล่นนะฮะเจ้าบีมครับแรมโบ้เล็กชออาจารย์บุญนะครับ วันนี้นี่ นักชกไทยเราเนี่ย3รายครับรายแรก ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แรมโบ้เล็กต่อยรุ่นแบนตัมเวทกติกามวยไทยครับ145 ปอนด์ไม่เกินนี้ฮะ ดูว่าจะชั่งได้เท่าไหร่ครับ พิกัดน้ำหนักไม่เกิน145 ปอนด์ค่าน้ำผ่านเรียบร้อยครับ
1.0031. 031 for Rambolek, he passes hydration.
ดูเหยียบตาชั่งครับ เนื้อตัวไฟนี้เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอเดชพันธ์ครับรองเชษนะฮะ เนื้อตัว อาจจะกล้ามเนื้อไม่ค่อยชัดหรือน้องเขาไม่เกร็งก็ไม่รู้นะฮะ
143.75 pounds, he makes weight.
โอ้โห ผ่านครับผม ร้อยถ้าจำฟังไม่เพี้ยนนะสักครู่น่าจะเป็น 143.7 นะครับผม นะก็ เนื้อตัวดีในขณะที่คู่ชกของทางด้านของเจ้าแรมโบ้เล็กเนี่ยนะครับผมพาแฮมกิรตินะฮะเป็น นักชกที่ฟอร์มดีนะครับผมแล้วก็ อันตรายอีกคนหนึ่งนะครับนักชกจากอิหร่านวัยเพียง 21 ปีนะครับผมต่อยมาทั้งสิ้นเนี่ย6 ครั้งยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็เรียกว่าสถิตินี้ไร้พ่ายนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยก 3 จอส ในส่วนตัวศึกวันลุมพินี84นะฮะชนะคะแนนยอดภูผาเพื่อนร่วมค่ายของเจ้าแลมโบ้เล็กมานะครับ นี่คือ2ไฟล่าสุดนะฮะแต่ว่ากับปัญหาของแกเนี่ยไม่ผ่านการ สอบน้ำหนักนะฮะก็คือตรวจค่าน้ำไม่ผ่านนะครับผมแล้วก็เหมือนกับ เวลาเนี่ยหมดก่อนนะครับก็ทำให้ทางด้านของพาแฮมกิรติเนี่ยจะต้อง ไปทำค่าน้ำให้ผ่านแล้วก็มาชั่งอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วค่อยมา ตกลงกันนะครับว่าจะต่อยกันที่ พิกัดน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมซึ่ง อันเนี้ยเราก็คุ้นชินกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าถ้าเกิดคนที่ทำน้ำหนักไม่ผ่านเนี่ย ก็จะถูกหักค่าตัวนะฮะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะ 10-20% ก็แล้วแต่ที่จะเจรจากับคู่ชกนะครับอย่างแรมโบ้เล็กเนี่ย ถ้าเกิดตกลงกันได้นะครับน้ำหนักไม่เกินเกณฑ์นะครับ ตามที่ทางรายการกำหนดเนี่ย คือเกินเนี่ยมันก็จะมีกำหนดให้นะว่าต้องเกินไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของพิกัดรุ่นนะครับผมก็ถ้าเกิดตกลงต่อยกันเนี่ยก็จะได้ค่าตัวเพิ่มนะครับหมายความว่าหักค่าตัวของคู่ชกให้กับแรมโบ้เล็กนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทางพาแฮมเนี่ยเกิดชนะน็อกก็ไม่ได้โบนัสตามระเบียบไปนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันพรุ่งนี้เดี๋ยวไป Face Off นะเดี๋ยวลองไปเกาะติดบรรยากาศให้ว่า สรุปแล้วคู่นี้เนี่ยนะครับผม จะตกลงต่อยกันที่พิกัดเท่าไหร่นะฮะแต่เท่าที่ผมไปเห็นเนื้อตัวของพาแฮมกิรติเมื่อวานนี้กับแรมโบ้เล็กเนี่ย ตัวพาแฮมใหญ่กว่าแรมโบ้เล็กพอสมควรนะคุณผู้ชมครับ ก็ไม่แปลกใจที่น้ำหนักไม่ผ่านเพราะว่าโอ้โหไปเจอตัวจริงไม่แน่ใจว่า แกพักไปนานหรือเปล่านะพอข้ามปีมาเนี่ยรูปร่างนี่ปึ๊กขึ้นมากๆเลยนะฮะสำหรับพาแฮมกิรตินะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะฮะว่า จะผ่านหรือเปล่านะครับผมนะ ก็ผมเชื่อว่าน่าจะได้ชมแหละนะฮะแต่ว่าจะยังไง พิกัดไหนเท่านั้นเองนะครับมาต่อกันที่ คู่ที่หลายคนรอคอยคู่หนึ่งนะฮะ นักชกจากบราซิลครับนี่คือจอห์น ลิเนเกอร์นะครับที่ไฟล่าสุดเนาะ แกเอาชนะน็อกคู่ชกแล้วเนี่ยนะครับประกาศครับเรียกหารถถังครับแต่ลืมตัวไปครับว่าตัวเองนี่พิกัดเวทใหญ่กว่าครับก็เลยจัดกุหลาบดำมาให้แทนรถถังไปก่อนครับ ล่าสุดนี้แก เชิญนะครับเขาเรียกว่า เปลี่ยนกติกาจากต่อย MMA มาตลอดเนี่ยมาเปลี่ยนต่อยกติกา
292. 292 for John.
มวยไทย2 ไฟต์กดน็อกมา2ไฟต์รวดเลยครับเอาชนะ
Fails hydration.
เอซาเชนพาวครับแล้วก็ชนะอเล็กเซบาริโกครับชนะน็อก ไฟต์แรกเนี่ยชนะเอซาในยก2นะแล้วก็ชนะน็อกอเล็กเซในยกแรก นะฮะแล้วไฟต์นี้เนี่ยมาต่อยกติกามวยไทยไฟต์ที่3ครับแกชั่งค่าน้ำนี้ fail ครับก็คือไม่ผ่านครับ ดูเหยียบตาชั่งครับ
146.25, he misses weight as well.
โอ้ 146.25 ครับพิกัดไม่เกิน145ครับค่าน้ำไม่ผ่านน้ำหนักก็ไม่ผ่านนะครับเหลือเวลาอีก2นาทีก็ไม่น่าจะผ่านแล้วครับแบบนี้ ก็ น่าจะต้องเจรจาแต่ปัญหานั่นก็คือว่าคู่ชกนะ ฮะ
We'll see. He still has
อย่างกุหลาบดำเองเนี่ยนะครับผม
Next test, Aaron Canarte.
ก็
Next test,
ไม่ ผ่านเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวมาดูนะฮะ
Gulab Dam.
ของกุหลาบดำเนี่ย ไม่ได้ต่อยในศึกวันไฟท์ไนท์ไม่ได้ต่อยตอนเช้ามานานน่าจะเป็นไฟท์แรกของเจ้าตัวนะฮะที่ต่อยตอนเช้านะครับ ผมไปสัมภาษณ์นะเขาบอกเปลี่ยนวิธีซ้อมครับเปลี่ยน ปกติซ้อมบ่ายก็มาซ้อมเช้าครับให้มันเขาเรียกว่าสัมพันธ์กันกับช่วงเวลาที่จะแข่งขันนะ
1.0288.
288 for Gulab Dam, he fails hydration.
เนี่ยค่าน้ำไม่ผ่านครับ นี่เป็นครั้งแรกของหลายคนที่ส่วนมากเนี่ยมาพอมาชั่งแล้วเนี่ยจะมีปัญหาครับไม่ค่อยจะผ่านกันครับ มาดูฮะว่า น้ำหนักชั่งได้เท่าไหร่ครับ
143.75 pounds, he makes weight but fails hydration. He has until 8 p.m.
คือค่า
to pass both weight and hydration.
น้ำ หนักนี้ผ่านนะคุณผู้ชมครับแต่ค่าน้ำนี้ไม่ผ่านครับ เดี๋ยวผมฟังอีกทีนึงก่อนนะ เท่าไหร่เมื่อกี้
143.75 pounds, he makes weight but fails hydration. He has until 8 p.m.
143.75 ครับคุณผู้ชมครับ
to pass both weight and hydration.
ค่าน้ำไม่ผ่านแต่น้ำหนักผ่านครับเวลาตอนแรกก็เหลือเยอะนะฮะแต่พอแบบ ด้วยความที่เจ้าตัวก็สงสัยใน <laughs> เร่งเบิงแต่ซังครับเอ๊สงสัยนะฮะจริงๆค่าน้ำวันลุมพินีกับวันใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะฮะสรุปคู่นี้นะครับ ค่าน้ำไม่ผ่านทั้งคู่ครับกุหลาบดำจอห์นนี่ลิเคอร์เนี่ยหมดเวลาที่กำหนดแล้วนะฮะก็คือต่อจากนี้เนี่ยทั้งคู่จะต้องส่งผลตรวจค่าน้ำในร่างกายให้ผ่านแล้วก็ขึ้นชั่งน้ำหนักนะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ น่าจะต้องมีการ เจรจาตกลงกันนะครับเพื่อที่จะชกกันในพิกัดเฉพาะหรือว่า catchweight ต่อไปนะครับจะอยู่ที่พิกัดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะย้ำว่าน้ำหนักที่ผมแจ้งเนี่ย มันยังไม่ได้ final นะเพราะว่าเป็นน้ำหนักที่เขาคุมค่าน้ำแล้วมันก็ได้พิกัดน้ำหนักแต่ถ้าเกิดว่า เอาค่าน้ำไม่ผ่านแล้วน้ำหนักมันก็จะเพี้ยนไปอีกนะฮะก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าสรุปคู่นี้เนี่ยแต่ผมมั่นใจแหละ ได้ต่อยกันแน่ๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ต่อยเนี่ยมันก็น่าจะแบบทำให้รายการเนี่ย หงอยพอสมควรเหมือนกันเหมือนกับไฟที่แล้วเนี่ยที่เพชรธนงถอนกับนาบิลกระทันหันก็ทำให้รายการเนี่ยค่อนข้างที่จะ <laughs> เงียบเหงาพอสมควรนะครับฉะนั้นน่าจะได้ต่อยแน่ๆแต่จะเป็นที่พิกัด catchweight เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่คือ ผลการชั่งน้ำหนักนะครับผมสรุปครับคู่เสือแบล็คผ่านทั้งคู่นะฮะชั่งได้ 144.75 ค่าน้ำผ่านทั้งคู่นะฮะทั้งเสือแบล็คแล้วก็เดมิที่ขอบตุนนะครับก็โอเคคู่นี้ไม่มีปัญหาใครน็อกก็มีโอกาสที่จะได้โบนัสนะครับแต่ถ้าเกิดต่อยคู่แรกนะ <laughs> ไม่รู้ว่าส่วนมากน็อกคู่แรกไม่ค่อยจะได้โบนัสนะก็เดี๋ยวไม่แน่ใจก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนแรมโบ้และค่าน้ำผ่านนะครับผมน้ำหนักผ่านนะฮะส่วนพายแฮมเนี่ย ไม่ผ่านการชั่งน้ำหนักนะฮะเดี๋ยวรอเจรจานะครับส่วนกุหลาบดำนะครับค่าน้ำไม่ผ่านน้ำหนักผ่านแต่สุดท้ายคือ ต้องเจรจากับคู่ชกอยู่ดีนะครับเพราะคู่ชกก็ไม่ผ่านในส่วนตัวทั้งค่าน้ำแล้วก็น้ำหนักนะฮะก็สรุปมีปัญหาอยู่ คู่ครึ่งนะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปก่อนติดบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะเดี๋ยวรอติดตาม เนื้อตัวแบบเต็มๆนะฮะสัมภาษณ์หลัง Face Off นะครับมาฝากเช่นเคยแล้วก็ ช่วงเย็นนะครับติดตามวันลุมพินีเช่นเคยครับกับไฮไลท์สรุปผลครับก็ช่วงประมาณสักตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวลงคลิปเหมือนเดิมนะครับฝากด้วยแล้วฮะสำหรับในส่วนตัวเพจข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมวงการมวยนะครับกับมวยไทยออนไลน์นะฮะใครที่อยากจะ เขาเรียกว่า follow เพจที่มีข้อมูลข่าวสารวงการมวยนะครับก็สามารถที่จะ ไปอัปเดตนะครับในส่วนตัวข้อมูลเพิ่มเติมข่าวสารวงการมวยได้นะครับที่เพจมวยไทยออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับเอาละตอนนี้นี่คือข้อมูลที่นำมาฝากในค่ำคืนนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมครับคุณผู้ชมครับผมบีมรีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ